どうしたって消せない夢も止まれない今も誰かのために強くなれるならありがとう悲しみよ。
กราบสวัสดีเพื่อนชาวเกมเมอร์ที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้คุณอยู่ผมในเกม <laughs> บอกเลยไม่ธรรมดาหรอกนะ ก็คือเกม Detective Conan นะผม ไม่ธรรมดา ก็ถือว่าเป็นเกมบอยแบบแนวโคนันสืบสวนนะเออ แบบแต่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 ประมาณน่ะเออฟังเสียง ตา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  ตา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 เออไปเรื่องกันดีกว่า New Game โอเค วันนี้เราจะมาเป็นนักสืบกันบ้างผมนะ แต่ว่าอ่านไม่ออกเลย <laughs> เอาเกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะ เดาไปสถานการณ์ผม นี่ มีกราฟนะผม แล้วก็เหมือนจะมีอัลบั้มนะ เออ ได้เป็นคดีอะไรสักอย่างนึงแหละ เฮ้ย คนร้ายก็คือ <laughs> ใครไม่รู้เหมือนกันอะจัดไป เปิดฉากผมได้เราเจอกับโคนันของเราเอง อืม ประตูเอ๋ยจงเปิด <laughs> เอาละ เดินขึ้นมาผมนะ เราเจอกับด็อกเตอร์อากาสะของเรานั่นเอง <laughs> ดูแล้วอยากจะกลับไปดูโคนันเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหดนตรีนี่แบบไม่ธรรมดา เออ ด็อกเตอร์อากาสะนี่เลือกมาผมนะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ แต่ผมจะขอพยายาม ผมคือมันอ่านไม่ออกจริงๆนะ ต้องขออภัยครับผมนะ เออ <laughs> โอเค ก็ให้เขาคุยกันไปก่อนผมนะ โอ้จุดเจอเกิดเหตุการณ์ผมนะ สัญญาณเตือนผม อืม เกิดอะไรขึ้น มีอะไรเสียหรือเปล่าเนี่ย ระบบวงจรน่าจะมีปัญหาผมนะ เฮ้ย ดอกเตอร์กษะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย <laughs> จู่ๆเกิดอะไรขึ้นไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่าจู่ๆเนี่ย ก็เกิดสัญญาณเตือนเนี่ย เออ โอเค เดี๋ยวไปดูหาหาสาเหตุนะครับว่ามันเกิดอะไรนะ เออ อันนี้เรากดข้ามไม่ได้ผมนะ ก็ต้องคุยกันไป เตือนรอบที่สองแล้วเนี่ย มาสิ อืม เอาละเดี๋ยวผมจะไปดูข้างนอกแล้วกันนะ <laughs> โอเค ประตูปิดแล้วผม ออกไม่ได้ละ เงียบเลย คนนั้นบอก เดี๋ยวเราสิประตูปิดแล้ว ช่วยไม่ได้นะ โอเค เดี๋ยวนายต้องออกไปสำรวจแล้วนะ หาว่าคนร้ายมันเป็นใคร เออ <laughs> จัดไป อย่าให้เสีย อืม เตือนรอบที่สามแล้วนะ โอ้ถือว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่อาจจะร้ายแรง มาดูซิ เอาละรีบไปซะ ไม่งั้นเนี่ย เราจะออกจากที่นี่ไม่ได้นะ เออ ฉันก็เริ่มหิวเหมือนกัน <laughs> อืม no data ผม โอเค data แรกไปเลย เอาละมีอะไรบ้างผมนะผมควบคุมเคลื่อนไหวผมนะ นี่อะไรเนี่ย หมอบคลานเออ อันนี้ล่ะ ไม่มีอะไรผมนะ กระโดดตัวนี้ อันนี้วิ่งเลย โอ้โอ้ไม่ธรรมดาโอเคลุยโลด เรียนรู้แค่นี้ก็พอละ เข็มขัดนักสืบทำงาน เจออากาศะ เจออะไรก็ไม่รู้เนี่ยโอเคนั่นเป็นหุ่นยนต์ที่ฉันสร้างขึ้นมาเอง <laughs> มันคือหุ่นยนต์ในการตรวจสอบเออตรวจหาคนนั่นแหละ อย่าไปโดนมันนะ ไม่งั้นอันตรายแน่ๆโอเคจัดไป เมื่อกี้มันเหมือนให้เรากดแบบสตาร์ทอะไรสักอย่างนะลองกดดูซิ สตาร์ทตัวไหนวะ อ๋อสตาร์ทแล้วมาสามารถที่จะคล้ายๆกับ สมบัติแผนที่ได้ผมนะ เออ ออกยังไงเนี่ย โอเค เราจะออกไม่ได้นะเมื่อกี้เหมือนจะค้างๆหน่อย อันนี้เหมือนจะเป็นอุปกรณ์ item แล้วก็ประตูทางออกใช่ไหม รองเท้าเพิ่มพลัง เอ่อเข็มที่ยิงแล้วสลบครับผมนะ <laughs> แล้วก็อะไรเนี่ย ไอโทรศัพท์รูปต่างหูใช่ไหม เข็มขัดนักสืบ แว่นแผนที่ เออแล้วก็ บอร์ดนะผมนะ อันนี้โบเป็นเสียงผมอ่าน่าจะประมาณนี้แหละอุปกรณ์ โอเคลุยโลด วิ่งตัวไหนนะเออตัวนี้ใช่ไหม ต้องข้ามไปใช่ไหม ฮึบย่อเออ เฮ้ยย่อเออไปได้อยู่เฮ้ยเออไม่ธรรมดา ฮึบ อันนี้อะไร ไอเทมเหรอ อ๋อ เหมือนเป็นจำนวนชีวิตนะผมไอ้ที่เป็นแว่นๆข้างบนเนี่ยน่าจะเป็นเป็นหลอด เอช พี ของเรานะ ที่แรกดูนี่นึกว่าจะเป็นพวกบล็อกหรือพวกอัพอะไรพวกเนี้ย ฮึบโอ้ได้อยู่ ไปทางไหนวะทางนี้ใช่ไหม ฮึบโอเคฮึบ กว่าจะไม่ได้นะเปิดยังไงเออโอเคไปละ โอเค อย่าละสิมันเกิดปริศนาขึ้นภายในห้องนี้ โทรหาดรอากาซาก่อน เราเจอกล่องนะด็อกเตอร์เราต้องทำยังไงดีโอเคเราต้องน่าจะเป็นแบบแก้ปริศนาแบบอ่า puzzle อะไรสักอย่างนี้มั้ง อ่ะเดินเข้าไปดูหน่อยสิ เอามันดันได้ผมประเด็นคือเอาอันไหนไปอันไหนก่อนล่ะ อย่างนี้เหรอ อืม มัวมัวนะมัวนะ นี่อ่ะ แล้วนี่ดันขึ้นไปผม แล้วก็ผลักนี่ไปข้างหน้า แล้วผลักนี่ลงไปสุดเลยมั้ง โอเคไปได้อ่า ก็น่าจะเป็นการแก้ปริศนาไขปริศนาตามฉาก เฮ้ย เก็บไปแล้ว เฮ้ยโอ้โหไม่ธรรมดา ฮึบยอืม ฮึบโอเค <laughs> เอาละตรงไหนนะฮึบโอเค นี่ทางนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตกจะตก เฮ้ยโอเคอันนี้จะอันนี้มั้ง ฮึบอืมได้อยู่ ฮึบ เลย ไม่ได้แสดงว่าต้องขึ้นทางนี้เฮ้ย แย่แล้วสิ เอายังไงดีมันไม่เห็นเราใช่ไหม เอารีบไปดีกว่าอืมต้องมาเริ่มตรงนี้เลยเหรอ ไกลเหมือนกันนะผมว่าเราค่อยๆไปแล้วกัน โอเค ฮึบโอเค ฮึบเอ้ย โดดทีต้องมีเสียงอือโอเครอดละอันนี้ไปทางไหนอะต้องทางนี้ใช่ไหม อู้ข้างบนเขาเอาข้างบนนี่เออมันไปได้เหรอไปยังไงเนี่ย ค่อยๆเดินไปดิ อ๋อ โอเค คือเห็นพื้นที่โล่งๆอย่างนี้แต่ว่ามันขยับไม่ได้นะคือผมไปไม่ได้เมื่อกี้เฮ้ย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  เฮ้ยยังไงเนี่ยยังไงยังไงดิ ฮึบโอเค เริ่มจะงงๆมันนะฮึบอืมโอเคลงบันไดจัดไป เอาล่ะหวังว่าทุกคนจะเคยเล่นเกมนี้กันบ้างผมนะเล่นมาถึงขนาดนี้แล้ว เอ่อ <laughs> อันไหนเนี่ยอันนี้เหรอ ถ้าดันอันนี้ใช่ไหมอันนี้อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ ผลักยังไงอ่ะผลักอันนี้ลงเหรอ ดันนี้ขึ้นไหม เออผมอันนี้ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองมั่วก่อน โอเค ไปได้หรือเปล่า เอาไปได้อยู่โอเค <laughs> เนื้อไปไม่ได้เอาเข้าไปเลย อืม เจอน่าจะเป็นการเพิ่มหัวใจ เลเซอร์ใช่ไหมเนี่ย เลเซอร์ตรวจจับ เตอร์มีเลเซอร์อ่ะปิดให้ได้ไหมเนี่ยปิดไม่ได้ระบบมันพังอยู่ <laughs> จะต้องโดดข้ามไปเองโอเคเข้าใจละ อืมไกลเหมือนกันนะเนี่ย ไหวหรือเปล่าวะ โอเคเข้าใจละ ในเมื่อปิดไม่ได้ก็ต้องกระโดดไป ฮึบ เฮ้ย เสียวแบบแบบส้นตีนมันจะโดนโดนให้ได้อะเออส้นรองเท้านะ ไม่แน่ใจเท่าไหร่แล้วความยากเริ่มมาแล้วฮึบโอ้โหได้อยู่ฮึบโอเคฮึบ เฮ้ยเรียบร้อย โอ้ น่าจะไปข้างหน้าอีกนิดนึงมันโดดยากไหมนะ เออ เล่นในมือถือก็จริงครับผมแต่ว่าเราใช้อู้อีกแล้ว มันโดดเฉยๆได้ไหมเดี๋ยวผมจะลองโดดเฉยๆดูนะ คืออู้ยเก็บไปแล้วอืมมันเล่นในมือถือก็จริงนะแต่ว่าผมไม่ค่อยถนัดเพราะว่าผมใช้จอย <laughs> ใช้จอยบลูทูธเสริมเข้าไปด้วยผมนะเออเผื่อว่าบางอย่างผมควบคุมไม่ได้เฮ้ยโอ้ยได้อยู่เฮ้ยโอเค ผมว่ายากนะเกมนี้ยากอยู่ จะผ่านตรงนี้วะเนี่ย โอเคแค่โดดเฉยๆก็ยากละโดดเฉยๆเอาลองโดดเฉยๆโดดเฉยๆไม่ได้มันต้องวิ่งโดดเออ เอาละ <laughs> งานละงานละ ฮึบ โอ้ยมันโดดยากเหมือนกันนะ อึ๊บโอ้ไม่ได้ เมื่อกี้ไปได้แต่ไกลอ่ะวิ่งเดินไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ ซ้อมก่อนซ้อมก่อน <laughs> ซ้อมก่อนโอเค ฮึบโอเค เริ่มจะไม่ค่อยจะอันนี้แล้วนะ ฮึบโอเค ฮึบโอเคอู้ฟุกเหลือเกิน <laughs> ฮึบโอ้ยตายตรงนี้เลยเหรอเนี่ย เออ โดดข้ามเลเซอร์ไม่ผ่าน <laughs> เอาไหม โอเคดีดีนะเกมยังให้เริ่มตรงเลเซอร์เนี่ย มีโอกาสสามครั้งผม ได้ไหมเออได้อยู่ อุ้ย ทำไมตอนแรกมันไปได้แล้วรอบนี้มันไปไม่ได้เออ ยากนะ นี่หรือว่าเลเซอร์มันมีแสง ไม่ใช่นี่ มันก็แสงแบบนี้แหละ โอ้อีกแล้ว เอาง่ายวันนี้เราจะมันจะผ่านให้ได้ไหมเออผมว่ามันยากอยู่เหมือนกันนะ <laughs> เฮ้ยโอเคจับจังหวะให้ดีอึ๊บโอเคได้อยู่ ฮึบโอเค <laughs> ฟุกเหลือเกินฮึบโอเคได้อยู่แฮะเฮ้ยรอบนี้อาจจะผ่านนะ เอาใหม่ใหม่ใจเย็น <laughs> อย่าตีตัวไปก่อนไข้ เออ เออ เออเฮ้ย เออเอาละเอาละเอาละอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง เอาละอันนี้อันเล็กนะมันเล็กกว่าเดิมหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีแรงส่ง โอ้โหมามาไกลนะ <laughs> นี่คือยอดนักสืบจิ๋วโคนันตัวปลอมเออ เอ้ย เอ้ยโอเคโอเคมามากันแล้วโอ้ อีกนิดเดียวเอง เมื่อกี้นี่น่าถ้าโดดเราถ้าเราถ้าเราโดดประมาณสักสามครั้งอ่ะผมว่าน่าจะผ่านละเออเอาใหม่ เฮ้ย สปินไกล ไม่เคยโดดโดดไกลแล้วไงเออ โดดไกลเออ ไป โดดไกลเออเอาละสบายสบาย โดดไกลเออ เฮ้ยโดดไกล <laughs> เมื่อกี้ผมเกือบเหมือนกันนะตรงท่อเออโอ้ขยับเล็กๆน้อยๆผมนะประมาณนี้ ฮึโอ้ยได้อยู่อุ้ยค่อยๆก่อน <laughs> ฮึอืมดีเอาละเอาเนี่ยยากยากละฮึโอ้ยได้อยู่โอเคโอเค ใจเย็นวัยรุ่นอีกนิดนึง หายใจก่อน ไป โอเคเรียบร้อยอืม ตายหลายรอบเหมือนกันเนี่ย continue ไปสามเนี่ย เอาละ แค่แดงก็ลำบากกันนะรอบนี้มีเขียวผมมาด้วย เอาละดรกษะเราเจอสีเขียวนะน่าจะเป็นเลเซอร์อืม ต้องทำยังไงเนี่ย กด L ผมนะ กด L แล้วก็กดอะไร B กับ R เหรอ R คือตัวไหนเนี่ยด้านขวาเออ อ๋ออารมณ์คือจะกดหมอบแบบหมอบอย่างนี้คานไปลองดูดิ <laughs> เออคานไปได้โอเครู้เรื่อง หรือว่าจะสไลด์ไปก็ได้นะอ๋อ ประโยคเมื่อกี้ก็คือสไลด์ไปก็ได้ผมนะ <sighs> ต่อฮึบอุ้ยฟุกเหลือเกิน แล้วก็คลานไปเออ ขยับได้ด้วยฮะเลเซอร์เนี่ย เอาไงเดี๋ยวเราโหลดรอมันมาใกล้ๆก่อนแล้วก็ฮึบอุ้ยฟุกเหลือเกิน ฮึบโอเค นี่นี่เราคลานไปดีกว่า <laughs> เออ เราทำไมจะต้อง โดดให้เสียเวลาเออเราสไลด์สไลด์ทำไมเราต้องคลานไปดิฮึบ โอเคคลานไปเออ นี่แหละ ใช้ลักษณะตัวเล็กให้เป็นประโยชน์โอ้ได้หัวใจคืนผม ไป เกิดอะไรขึ้นอันนี้มันขยับไปเองนะ เจออะไรไม่รู้ผม อ๋อมันคือหุ่นยนต์ที่ด็อกเตอร์อากาศะสร้างขึ้นมาใช่ไหม อืมดูเหมือนว่าจะพังด้วยผมนะ ด็อกเตอร์ เราเจอหุ่นยนต์ที่ด็อกเตอร์สร้างอะทำยังไงกับมันได้บ้างเนี่ย ฮะ <laughs> โอเคไม่เป็นไรทำลายไปเลยเนี่ย นี่เป็นเกมสืบสวนนะผมนะจำไว้ <laughs> ไม่ใช่เกมต่อสู้เออ โอเค คุยนานเหมือนกันนะเนี่ย กด R ผมเออ R นี่คือด้านขวามือเราผมนะเออ right กับ left <laughs> เอาละได้ไอเทมใหม่ผมเป็นรองเท้าเพิ่มพลัง รองเท้าบัฟ ยิงยังไงอะ แล้วมันใช้ยังไงอะ เฮ้ย เฮ้ยอ๋อเจอละเจอละ เราต้องมีอุปกรณ์ผมในการต่อสู้เลี้ยงมาละเลี้ยงปลากระป๋องมาละ เออเจ็บไปสิหนู <laughs> เออ มา แกอยู่ไหน ข้าเลี้ยงบอลมาละ เอาละ ชูดเออ ไม่ธรรมดา เตะไกล <laughs> เออเตะไกลอีกทีนึงเออไม่ธรรมดาเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า เลี้ยงปลากระป๋องมาก่อนเออ มา เอาลูกเตะเล็กคุณอาไปกินเฮ้ย เออซ้ำอีกทีนึง ชุดโอ้โหจะฟรีคิกโชว์ละ เอาละ สายก้อยโชว์มาหน่อยคอนเอ๋ย เออเต็มหัว เอาละ Eternal Blizzard ยิง ติดกำแพง ไม่ได้ Eternal Blizzard ไม่แรงพอต้องเจอนี่ โดดไปแล้วก็อัคคีสลาตัน <laughs> เออเฮ้ยอัคคีสลาตันโบ๊ะเขาให้เออ ยังไม่เป็นไรใช่ไหมเอาได้ชุดอีกทีนึงเออ เอาฮุกข่าไปเลยเออ เฮ้ยตายเฉยเลยฮะกำลังมัน โอเค ผ่านแล้วนะ ปลากระป๋องหายไปไหนเออปลากระป๋องอยู่ <laughs> เตะเลย ซ้ำอีกทีนึง เอาท่าเลยดิอัคคีโคนสว่านแล้วกันโบ๊ะก็ให้ไม่โดนเลย แล้ว ข้างบนนี่มันมีอะไรเนี่ย มันต้องต้องอ๋อ ทำลายเสร็จมันน่าจะมีประตูดิเออประตูตรงนี้ ไป โอเคเรารู้สึกว่าเราจะมาถึงห้องควบคุมครับผมนั่นไงนี่อะไรเนี่ย อืมรู้สึกว่ามันจะต้องมีรหัสนะ เข้าใจละ รู้สึกว่าต้องทำรหัสอะไรหนึ่งสองสามสี่เหรอเรียงใช่ไหม เอาอะไร อืมเริ่มจะแปลกๆนะสามอยู่ตรงไหนเนี่ยสามอยู่ตรงนี้ ถ้าสี่ก็สี่ตรงนี้ใช่ไหม เออฮะ อย่างนี้ได้ไหมเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะ เอ้าแล้วเราขึ้นไปยังไง ห้าเหรอ งงงนะ อ๋อขยับอย่างนี้ได้เหรอ อ๋อนี่หกอยู่ตรงนี้ เอาละสิความยากเริ่มมาเหมือนกันนะ อ๋อมันมันเปลี่ยนมุมได้ <laughs> ผมก็งงไงเออว่ามันอะไรขยับยังไง โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมซับใหม่ก่อนวันนี้ใช่ไหม สามตรงนี้สี่อันนี้นี่ เออต้องแบบนี้โอเคแล้วเราจะเอาขึ้นไปยังไงอ๋อ อย่างนี้ใช่ไหมโอเค อันนี้ก็ขึ้นไปอยู่เฉยๆเลย เฮ้ยตรงฮะแปดนี่ตรงนะแล้วก็อันนี้ล่ะ หกกับเจ็ดนี่มันใช่เหรอหกกับเจ็ดตรงนี้ผมว่าไม่น่าจะใช่นะ เจ็ดมันน่าอยู่ตรงนี้แล้วก็เอาเจ็ดไปอยู่ตรงไหนว่าตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ อืมเจ็ดน่าจะอยู่แถวนี้แหละ แล้วก็ เอาเนี่ยหกขึ้นมาหน่อย เออหกอยู่ตรงนี้หรือเปล่าวะตรงนี้แหละ เอออันนี้นี่จะยากยากแล้วนะเอาลงมาอย่างนี้อ่ะ แบบนี้ล่ะเออ โอเคถ้าตรงนี้ได้ละหกอยู่ตรงนี้ หกกับสองตรงนี้ผมว่าไม่น่าจะมีปัญหานะอันนี้อันนี้มีปัญหาแน่นอน เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าเอานี้ขึ้นไปก่อนเออ แล้วก็อันนี้เนี่ย อันนี้สามมาอย่างนี้ใช่ไหมเออแล้วก็เอาเจ็ดลงมา เจ็ดลงมาแบบไหนวะเออ อันนี้ขึ้นไป เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาว่าหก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 ขยับมาทางนี้เออ แล้วก็ อ่า สองขึ้นไป มั่วนะมั่วอยู่ใจเย็นใจเย็นมั่วอยู่ เจ็ดอยู่ตรงนี้ เอ้ยอันนี้ลงมาดีกว่ามั้ง เออ เฮ้ยเวลาเหลือสามสิบวิ เอาไหม เออ อะไรวะสองพันนี้มา เออ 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 สิบเจ็ดวิผม นี่นี่ รีบหน่อยรีบหน่อยสิบสองวิ ผมว่าผมน่าจะทำได้อยู่ เฮ้ยฟุกแปดวิ โอเค เฮ้ยหานอยู่ไว้ เออ โอเคแล้วไงต่อ มันยังมันยังไม่ดีเหรอ มันน่าจะดีแล้วเนี่ย หรือว่าเราเราทำอะไรผิด รหัสเมื่อกี้น่าจะถูกกันนะ ว่าสามารถต้องออกไปหรือเปล่า เฮ้ยเริ่มเริ่มงงเหมือนกันนะเดี๋ยวลองกลับไปจุดเริ่มต้นดูสิ มันบอกว่ายังไม่ได้ อะไรยังไม่ได้อะ เดี๋ยว หรือว่ายังมีปริศนาอยู่ผมเข้าไปดูหน่อยดิ ห้องนี้มันมีทางไปอีกเหรอ เฮ้ยมันไม่มีทางไปแล้วนะ ก็เนี่ยเราก็กดไม่ได้เหมือนกันอ่ะ นี่สำรวจแผนที่ใช่ไหม นี่อุปกรณ์ อันนี้ล่ะ เอ๊บ โอ้กดผิดเอาใหม่เอาใหม่ อ๋อ กลับไปทำใหม่เหรอ ไม่ใช่อ่ะ มันแหม่งๆแล้วเนี่ย เออ เฮ้ยไม่แน่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเริ่มจะงงๆเหมือนกันไปทางนี้เหรอ อ๋อมีประตูตรงนี้ อ๋อทางนี้ไปได้เฉย หืมอะไรเนี่ย ไอ้ หุ่นยนต์รูปสุนัขอืม ดูเหมือนว่าเราจะต้องจับตัวเจ้าหมอนี่หรือเปล่าหรือไง สู้มันหรือเปล่าเนี่ยน่าจะสู้มันนะ โอเค เอาละมันอยู่ตรงไหนเอ่ย เอ้ามันไปไหนของมันวะเนี่ย เฮ้ยแกไปไหนนะ มันหนีเราเหรอแกคิดว่าแกหนีพ้นหรือไง ไม่ทันฉันหรอก เฮ้ย เฮ้ยอย่าวังอาบ ฉันจะดักหน้าแกตรงนี้แหละรู้เรื่องมันหายไปไหนวะ เริ่มจะจับเขาไม่ได้แล้วนะ เอา ไวมาก เฮ้ย สไลด์ไม่โดน เฮ้ยไอ้ยา อาจมากโอเคเดี๋ยวไปดักหน้าทางนู้นเลยรู้เรื่อง แกมาทางนี้แน่นอนชัวร์ ฉลาดเหมือนกันแฮะ เฮ้ยไอ้เน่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  เสร็จฉันละเอ้ย เฮ้ย ทางนี้ อืมเอาสิ เอาละ ข้าเอาคิดว่า อะไรอะไรอะไรมาทางนี้นะรู้เรื่อง ฮึบ เฮ้ย แก สักจะมีน้ำโหแล้วนะ จะไปไหนของแกวะ มานี่สิ ฮึบดักทางเออนี่แหละรู้เรื่องทำให้เสียเวลานะแกนี่ เฮ้ยปิดคดีได้เปล่า โบ๊ะเขาให้ อ๋อเราเจอจากซอปริศนานะ บอกว่ามันคงไม่มี อ่าปูนขาวหรืออะไรพวกนี้ <laughs> มีจ่าซองด้วยผม เขียนว่าอะไรไม่รู้นะ เฮ้ยเหมือนจะมีคดีนะเนี่ย เมื่อยี่สิบปีก่อนรู้แค่นี้ก็พอละ โอเค ตรงนี้น่าจะเคลียร์แบบสถานการณ์น่าจะโอเคละเออ อืม มีตั๋วอยู่สองอันผมนะ เหมือนคล้ายๆกับบัตรเชิญ อืมมีรหัสด้วยลำบากแล้วสิ เฮ้ยผมไม่ค่อยเก่งนะนะเรื่องปริศนาเนี่ย <laughs> เออ ยังไง การ์ดของผม เขียนว่าอะไรเนี่ย เขียนว่าอะไรไม่รู้อะรู้แค่คำว่าเป็นการ์ดนะผมนะ เฮ้ยเป็นการ์ดอะไรเนี่ย ไม่ใช่การ์ดเยบะหรือเปล่าเนี่ย อืม โอเคเหมือนกันนะถือว่าใช้ได้นะแต่ว่าปริศนามัน ปริศนามันก็เราต้องผจญภัยเองอะ ถ้ามีภาษาไทยผมว่าน่าจะ น่าจะเออถ้ามีภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษอะภาษาไทยไม่อ่านแน่นอนเพราะเพราะว่ามัน ไม่น่าจะมีแต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษผมว่าน่าจะ เออน่าจะพอไปได้อยู่มั้ง โครชินจิผม สถานการณ์เรียบร้อยแล้วเหรอครับคุณอากาสะโอ้เรียบร้อยแล้วผมนะเรามีโคนันอยู่ไงเออ จบเฟสแรกใช่ไหมจบเฟสแรก จบแล้วเออจบเฟสแรกผมนะเออ รู้สึกว่าในคดีในในใน จี บี เอ ในภาคนี้ น่าจะเกี่ยวกับพวกการ์ดพวกนี้แหละเออมันจะมีคล้ายๆกับจิ๊กซอว์เพื่อไปต่อปริศนาหรือเปล่านะไม่แน่ใจเหมือนกันผมเดามั่วแหละ โอ้ตอนสองเฉย โอเคผมนะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งเกมนี้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันผมนะยังไงก็ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามรับชมนะ ใครที่ชื่นชอบเรื่องของการสืบสวนแล้วก็การเล่นผจญภัยเนี่ย ผมแนะนำว่าเกมนี้ก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับผม มันดีนะ เออ คือตอนที่ผมเล่นเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมอยากจะดูโคนันขึ้นมาทันทีนะ เออ ประมาณนั้นเลยผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามรับชมผมนะ เจอกันใหม่นะครับต่อไปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ เออ <laughs> ถ้าเล่นไปนี่น่าจะนานนะ ประมาณนั้น
Right now, body song, making the pain, body loud, tell me you see your reason for your some reason to